ครับคุณหมอครับช่วงอากาศร้อนจัดขนาดนี้ อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพในช่วงนี้หน่อยครับ
<laughs> คือเรื่องของโรคลมแดด heat stroke นะครับ heat stroke นี่ ก็ กลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ อย่างกรณีของผู้ที่ทำงานกลางแจ้ง คนที่ เด็กอายุที่ต่ำกว่า 5 ปี หรือว่าผู้สูงอายุนะครับ รวมไปถึงผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆ ทั้งเรื่องของโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตสูง คนอ้วนหรือว่าอย่างบางคนนี่ทำงานพักผ่อนไม่เต็มที่ รวมไปถึงบางคนที่อยากจะใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กระตุ้นนะครับ จะกินเหล้าเป๊กหรือจะยาดองหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์กลุ่มนี้ก็จะทำให้เป็นความเสี่ยง แล้วก็ทำให้เกิดภาวะที่เป็นที่เรียกว่าโรคลมแดด ถามว่ามันเป็นยังไงมันก็จะมีอาการอ่อนเพลียคลื่นไส้นะครับ อาเจียน พอร่างกายเราเนี่ย ถ้าหากถึงขั้นขั้นหนึ่งถ้าได้ เจอแดดร้อนนานๆ ถ้าถึงขั้นฮีทสโตรกเนี่ยเหงื่อจะไม่ออกนะครับ ก็จะทำให้ตัวร้อนจัด ตัวร้อนมากขึ้น แล้วก็ปวดหัว ชีพจรจะเต้นเร็ว แล้วก็ความดันเลือดมันจะลดลง พอหลังจากนั้นก็ทำให้ถึงขั้นได้เสียชีวิตได้ ถ้าหากว่าเรามีอาการอย่างนี้นี่ก็คงจะต้อง มีคนที่ต้องเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลให้นะครับ เพราะว่า ต้องพาไปที่ที่อากาศถ่ายเทสะดวก แล้วก็นอนให้นอนราบนะครับ ยกเท้าสูงขึ้นทั้งสองข้างนะครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น หรือใช้น้ำแข็งประคบบริเวณ หน้าผาก ซอกคอหรือว่ารักแร้ ถ้าหากว่า มีพัดลมก็ช่วยให้เอาพัดลมเนี่ยเป่าระบายความร้อนให้จะได้ลดอุณหภูมิภายในร่างกายให้ต่ำให้ดีที่สุดนะครับ แต่คราวนี้ถ้าหากว่าดูแล้วมีหมดสติมีอาการรุนแรงก็ขอให้ โทร 1669 นะครับ จะได้นำส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลา